รอคุณอยู่นะไม่มา
มาไหมพี่แนนมาไหมรอ
เดี๋ยววันนี้เจอเขา
พี่แนนพี่แนนเอาเหรอฝากความคิดถึงด้วยนะ
บอกว่า
คุณโอ๊คเดินหน้าขึ้นมานิด
หมูบอกคุณโอ๊ตด้วยนะบอกว่าพี่รอเขาอยู่ที่ร้านมาสองปีกว่าแล้วก็ไม่มาสักที
ได้ครับ ได้
โอเคโอเค
เอาเดี๋ยวเริ่มที่คุณสมภพกันเลยแล้วกันนะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เอาพร้อมนะครับ
เสียงได้ไหม
พร้อมไหมครับ
ตามเสียงได้ไหม
พร้อมไหม อ่ะพร้อม
พี่กบให้สัญญาณเลย
พร้อม
ให้ก่อนครับ
เริ่มเลยเอาเลย
คุณสมภพครับการที่ NEXZTER เข้ามาเป็น title sponsor ของรายการมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์ประเทศไทยรายการเนี้ย มันมีที่มายังไงบ้างแล้วมันสอดคล้องกับนโยบายการตลาดของทาง NEXZTER เองเนี่ยยังไงบ้างครับ
ครับ
มองกล้อง
ก็ อย่างที่เรารู้นะครับทาง NEXZTER ก็ เป็นการที่สปอนเซอร์กับรายการของมอเตอร์สปอร์ตมาอย่างยาวนานนะครับ ซึ่งทาง รายการนี้ เป็นรายการ ชิงแชมป์ระดับประเทศไทย ทาง NEXZTER ก็มีนโยบายที่สอดคล้อง กับทางบริษัทที่จะ นำนักแข่งไทยให้ก้าวขึ้นสู่ ระดับสากลระดับโลกโดยผ่านการแข่งจากสนามนี้นะครับ ครับ ซึ่งนโยบายบริษัทก็คือพร้อมที่จะเติบโตไปกับวงการมอเตอร์สปอร์ตไทยอยู่แล้ว ซึ่งอยากจะให้พัฒนาศักยภาพนักแข่ง ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ให้ก้าวขึ้นไปสู่ระดับเอเชียและระดับโลกครับขอบคุณครับ
ทางคุณสมภพเองมองว่ามาตรฐาน ของวงการมอเตอร์สปอร์ตบ้านเราโดยเฉพาะสองล้อเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนยังไงแล้วมันจะ สามารถไปในทิศทางไหนได้อีกไหม
ครับ ก็เท่าที่เห็นนะครับ การพัฒนาตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมา ก็ เราจะเห็นว่าการแข่งขันในบ้านเราทุกวันนี้มันก้าวข้าม ขึ้นมาเยอะครับ แล้วก็ทางด้านสนามช้างเองก็เป็นสนามระดับโลก ที่พัฒนานักแข่ง จาก นักแข่งมือสมัครเล่นนะครับ ไปจนถึง ระดับ MotoGP ทุกวันนี้ถือว่าก้าวหน้าเป็นอย่างมากครับ
คุณโอ๊ต
ครับผม
สิบเอ็ดปีนี้ปีที่สิบเอ็ด
ครับ
รายการเรานอกจากได้ title sponsor ใหม่แล้วเนี่ยเราจะมีไฮไลท์อะไรใหม่ๆบ้างเพราะถ้าที่สังเกตดูดูปีเนี่ยทีมโรงงานสองทีมเนี่ย ไม่ได้ส่ง
ครับ
แล้วเกมมันจะเป็นยังไงเรามีแผนการยังไงบ้าง
ก็ต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับตลอด สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมามันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตลอดนะครับเราเรามีทั้งวันที่ทีมโรงงาน ลงมาเป็นผู้เล่นเองแล้วก็วันนี้ทีมโรงงานหลบอยู่หลังฉากแต่ว่าในการที่ขยับออกมาอยู่หลังฉากเนี่ยก็ก็เรียกว่ามันไม่ใช่เป็นการไม่สนับสนุนนะครับแต่เป็นการสนับสนุนอีกรูปแบบหนึ่งให้วงการเนี่ยโตได้กระจายมากขึ้นนะครับแน่นอนว่าการที่ทีมโรงงานลงมาแข่งในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเหมือนถ้าเราถ้าเราเรียกวงการจักรยานหรือวิ่งก็เหลือเรียกว่าเป็นเหมือนหัวลากนะครับลากให้ทีมต่างๆเนี่ยตื่นตัวได้เรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของการพัฒนาเรื่องของทีมช่างเนี่ยแต่วันนี้ผมคิดว่ามันถึงจุดที่ ทีมโรงงานก็ได้ขยับออกมาเราให้ทีม satellite เนี่ยเริ่มมาเป็นผู้เล่นที่แข็งแรงมากขึ้นนะครับซึ่งในการพัฒนาก็ต้องเรียกว่ายังยังมีมากแล้วก็เต็มรูปแบบเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าบทบาทแตกต่างไป ในปีที่ สิบเอ็ด นี้ก็อย่างที่ทราบเรามีรุ่นใหม่นะครับก็คือรุ่นของ สองร้อยห้าสิบ ในในในมิติของผู้จัดเองนะครับเราเรามีรุ่นนี้ขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์การแข่งขันที่ยกระดับไปสู่เวทีเอเชียนะครับเรามีรุ่นที่เหมือนเอเชียตั้งแต่ Superbike พันซีซีนะครับ Supersport หกร้อยซีซีแล้วก็วันนี้มีรุ่น สองร้อยห้าสิบ เพิ่มขึ้นมานะครับสองร้อยสิบ เองเนี่ยมันมีข้อดีในสองอย่างนะครับประเด็นแรกก็คืออย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วว่ามันเป็นบันไดไปสู่เอเชียที่ง่ายนะครับประเด็นที่สองก็คือว่าแน่นอนว่าได้ด้วยสภาวะเศรษฐกิจนะครับวันนี้ที่ก็อะไรหลายอย่างก็แพงนะครับการมีรุ่นสองร้อยสิบขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นเหมือนการทำให้คนได้สามารถเข้ามาสู่มอเตอร์สปอร์ตนะครับในงบประมาณที่เป็นมิตรมากขึ้นนะครับก็เป็นเหตุผลที่เราเปิดรุ่นนี้ขึ้นมานะครับซึ่งก็ ไม่ผิดหวังนะครับเพราะว่าทันทีที่เราประกาศเนี่ยวันแรกเรามีรถถึงสามสิบสามคันนะครับแล้วก็ตอนนี้จริงๆโดยโดย grid วันแรกเนี่ยเราคิดว่าเราจะเปิดสามสิบสองนะครับแต่วันแรกที่ประกาศล้นมาวันเดียวก็สามสิบสามแล้วตอนนี้เราคิดว่าเราจะคัดไม่เกินสามสิบหกก็เดี๋ยวคงคงรอดูอะไรหลายอย่างเพราะว่าในปีแรกเนี่ยมันก็เป็นปีที่ฝุ่นตลบนะครับในเรื่องกติกาคงไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันก็เป็นปีแรกที่เราเราได้ทำงานระบบก็คือมีต่อ อี ซี ยู กลางนะครับก็คงต้องดูว่าการพัฒนาหรือว่าการเกมการแข่งขันเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ว่าเรื่องความมันผมรับรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่ารุ่นนี้เดือดไม่แพ้รุ่นอื่นแน่นอนนะครับ แล้วแต่เลยครับได้หมด
เราอยากเสริมอะไรไหม
อยากเสริมอะไรก็ ไม่มีนะครับอยากเชิญชวนดีกว่าเชิญชวน ก็สุดท้ายอยากเชิญชวนแฟนๆนะครับแฟนๆ NEXZTER BRIC Superbike นะครับปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็ถือว่าเป็นฤดูกาลอย่างที่ผมได้เรียนว่าเป็นฤดูกาลสดใหม่นะครับเรามีรุ่นใหม่ๆซึ่งแพ้ไม่เดือดรุ่นใหญ่ๆแน่นอนหลายท่านที่เคยมาชมอยู่แล้วคงไม่ต้องบอกว่ามันสนุกแค่ไหนนะครับมันมีความมันมันพิเศษกว่าการดูอยู่ทีวียังไงนะครับแต่ว่าหลายท่านที่อาจจะยังไม่เคยมาดูนะครับได้เคยดูผ่านทางถ่ายทอดสด live streaming ต่างๆนะครับปีนี้ก็อยากจะเชิญชวนให้มาดูสักครั้งนะครับแน่นอนว่าการดูที่สนามเนี่ยมันมันกว่านั่งดูอยู่ที่บ้านแน่นอนนะครับท่านจะได้สัมผัสบรรยากาศที่สนุกสนานตื่นเต้นนะครับเป็นของจริงได้กลิ่นได้กลิ่นได้เสียงนะครับแล้วก็ได้มาลงสัมผัสนักแข่งต่างๆนะครับทีมแข่งต่างๆถ้าท่านไหนดูอยู่สนใจนะครับเรียนเชิญที่สนามช้าง International Circuit นะครับกับสี่สนามตลอดปีนี้นะครับส่วนใครที่สนใจอยากจะแข่งก็ลองเข้ามาดูนะครับการการเป็นนักแข่งที่สนามช้างการแข่งขันในรายการ NEXZTER BRIC Superbike เนี่ยมันไม่ได้ยากที่คิดนะครับวันนี้ในสนามมีทีมแข่งมีทีม satellite นะครับแล้วก็มีทีมทั้ง Honda Yamaha ที่พร้อมจะ support ให้ท่านได้เริ่มเป็นนักแข่งนะครับวันหนึ่งก็ท่านอาจจะเป็นฮีโร่อย่างที่เราได้เรียนว่า anyone can be a hero ก็ได้นะครับขอบคุณครับ
ครับครับ
เดี๋ยวของพี่เจมส์
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับได้แล้วครับ
คุณอา คุณอาครับเดี๋ยวสัมภาษณ์คุณอาที่รถ
เก็บภาพ insert แป๊บนึงครับ เก็บภาพ insert แป๊บนึง